สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพ้อกับช่องปราวีณา Channel by น้องหวึ่งคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้น้องหวึ่งสิพามาเฮ็ดตับหวานค่ะพี่น้อง ตับหวานเฮ็ดจั่งใดให้นุ่ม แล้วก็บ่ อ่า บ่คาวเนาะค่ะเนาะ มาเบิ่งน้องหวึ่งเฮ็ดกันเลยค่ะ น้องหวึ่งก็สิหั่นตับเนาะค่ะเนาะ น้องหวึ่งก็มักชิ้นใหญ่แหน่ น้องหวึ่งก็เลยเฮ็ดชิ้นใหญ่ๆหนาๆแหน่เนาะพี่น้อง เพื่อลวกแล้วมันหดลงค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ ตอนนี้น้องหวึ่งก็หั่นตับเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็ล้างน้ำเปล่า อ่า หลายน้ำมาแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เสร็จแล้วก็สิมาล้างน้ำส้มสายชูอีกเนาะค่ะเนาะ คลุกๆบีบออกค่ะ ล้างจนแบบน้ำใสแหน่ค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้ก็สิคลุกล้างแล้วก็สิไปล้างน้ำเปล่ามาอีกรอบหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ค่ะ นี่หลังจากที่เราล้างน้ำส้มมาเรียบร้อยเนาะค่ะเนาะ ล้างน้ำส้มล้างน้ำเปล่าเรียบร้อยแล้ว น้องหวึ่งก็มาใส่แป้งมันลงไปค่ะ คลุกๆให้เข้ากันเลยค่ะ นวดให้เข้ากันค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ ใส่แป้งมันแล้ว นวดแป้งมันแล้ว น้องหวึ่งก็สิหมักไว้นี่ชั่วโมงหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องค่ะ หมักไว้ชั่วโมงหนึ่ง เดี๋ยวน้องหวึ่งก็จั่งสิไปล้าง ล้างออกเนาะค่ะเนาะ ก่อนที่เราจะไปล้างไปเตรียมลวก เดี๋ยวเรามาหั่นผักกันท่าจ้ะพี่น้องจ๋า ค่ะ มาเบิ่งผักที่เราจะใส่ อ่า ตับหวานเนาะค่ะเนาะ น้องหวึ่งก็สิล้างไว้แล้วก็มีต้นหอม ผักชี แล้วก็ อ่า ผักชีใบเลื่อยเนาะค่ะเนาะ หรือว่าผักชีฝรั่งค่ะ มีมะนาวเนาะค่ะเนาะ หอมหัวแดงเนาะค่ะ แล้วก็พริกสดค่ะพี่น้องค่ะ หอมหัวแดงนี่ก็ซื้อมาเป็นจุกใหญ่ๆเลยค่ะพี่น้อง สดๆเลยมาจากบ้านค่ะ เดี๋ยวลงมือหั่นกันต้นหอมกันเลยค่ะพี่น้อง ค่ะ หั่นหัวหอมก็สิเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราสิไปลวกตับกันค่ะพี่น้องค่ะ ตับหวานๆนะจ๊ะ ค่ะ นี่ก็เป็นตับที่เราล้างแป้งมันออกแล้วเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเราสิไปลวกกันเลยค่ะพี่น้อง น้ำเดือดๆแล้วก็เอาลงเลยค่ะพี่น้อง เอาตับลงเลย ลวกบ่นานเนาะค่ะเนาะ ลวกแป๊บเดียว ให้มีเลือด เลือดเยิ้มๆอะค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ น้องหวึ่งก็จะเอาประมาณส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาปรุงกันเลยจ้า นะคะ ใส่พริกป่นจ้ะเนาะ พริกป่น ไผมักเผ็ดก็ใส่หลายหลายเนาะค่ะเนาะ ใส่ อ่า ผงนัวค่ะพี่น้องค่ะ ผงนัว ใส่หลายแซ่บหลายค่ะ แล้วก็สิใส่ข้าวคั่วเนาะค่ะเนาะ ข้าวคั่วใหม่ใหม่ส่งจากบ้านเลยค่ะนี่ หอมหอมเลยค่ะพี่น้องค่ะ ปรุงรส ปรุงรสตามใจชอบเลยเนาะค่ะเนาะ ไผมักเผ็ด มักเปรี้ยว มักนัว มักบ่นัว ใส่ลงไปเลยค่ะ สูตร สูตรบ่ตายตัวเนาะค่ะของน้องหวึ่ง ปรุงไปนำชิมไปนำพี่น้องเอ้ย แซ่บแล้วก็พอ ใส่บักนาวจ้ะพี่น้องจ๋า ใส่น้ำบักนาวเนาะค่ะเนาะ เห็นขาวขาวแบบนี้ก็เผ็ดอยู่เด้อค่ะเด้อ พริกเผ็ด อื้อหือ น้ำลายไหลไปนำพี่น้องเอ้ย บีบบักนาว มาค่ะ ใส่ต้นหอมบัดนี้ค่ะพี่น้องค่ะ ต้นหอม หัวหอมที่เราซอยเตรียมไว้เนาะค่ะเนาะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน ชิมเบิ่งรสชาติเนาะพี่น้องเนาะ มาเด้อจ้า บัดนี้กินตับหวานนำน้องหวึ่งเด้อค่ะเด้อพี่น้องค่ะ ชิ้นใหญ่ๆไปเลยค่ะพี่น้อง มักใหญ่ๆก็เฮ็ดตอนใหญ่ๆค่ะพี่น้องค่ะ มามามากินข้าวนำกันบัดนี้ ตับหวานนี่ล่ะมื้อนี้ รสชาติโอเคแล้วน้องหวึ่งก็สิใส่ผักสะระแหน่เนาะค่ะเนาะ ผักสะระแหน่หรือว่าผักอีเสริมค่ะพี่น้องค่ะ คนให้เข้ากันแล้วก็ตักใส่จานได้เลยจ้าพี่น้อง เรียบร้อยแล้วจ้า มาเด้อจ้า มาเด้อบาดนี้ เดี๋ยวน้องหวึ่งตักใส่จานแป๊บหนึ่งค่ะพี่น้อง ลงมือกินนำกันเลยค่ะ ค่ะ สุดท้ายนี้น้องหวึ่งก็ฝากแหน่เด้อจ้า ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามเนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืมกดกระดิ่งนำเด้อจ้า เพื่อที่จะบ่พลาดคลิปต่อไปว่าน้องหวึ่งสิมีหยังแซ่บๆมาสู่กินแหน่เนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ